เทคนิคของยายปางสืบทอดมาต่อรุ่นต่อรุ่น รุ่นซ้ายรุ่นเดียว คั่วให้แบบว่า เทคนิคการคั่วนี้เพื่อให้กลิ่นหน่อไม้ส้มกับไก่มันหอมนัวเข้ากันจ้ะ
จะเข้าเดียวเด้อพี่น้องแกงไก่เจอหน่อไม้ส้มซะก่อน คักกันได้ ดูใหญ่ โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยคุณน่ะคือจะเป็นตาแซ่บ มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ
หนังในตำนาน
โอ้ย
อืมว่าเอาหน่อไม้ส้มนี่นะ
หอม ตาแซ่บบ่ครับพี่น้องครับผม
โอเคไหม กดไลค์กดแชร์ไหมอร่อยไหมอ่าโอเค
แซ่บ
กาแฟต้องกินเช้าเย็นนะคะทุกคน กินตอนเช้าเฉยๆมันไม่ถึง
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ คือเป็นสี
เออ
มีกระซุ่มกระซวยสันเดาะก็เลย
ยังเหรอ <laughs>
ส่งกาแฟกินบ่เป็นหูบสดชื่นขึ้นซะได้พี่น้อง
เออย่านแกงไก่บ่แซ่บบ่พอ
มื้อนี้ว่าละแกงไก่เสื้อหน่อไม้ส้มครับนี่มีท่านได้ไปอันเอสโคเย็น
ไก่ของดอง พ่อปู่กับแม่ย่าเอามาส่งจ้ะ
ไก่ พอรุ่นแม่ตู้เอามาเฮือฟิตแข็งไว้เลยเอามาอันให้มันอ่อนโตซะก่อนแล้วก็เสื้อหน่อไม้ส้มนี่แหละครับพี่น้อง
หน่อไม้ส้มแม่ปางค่ะ
สองขวดเน้นๆเลยมื้อนี้คุณนะ
ใช้สองขวดจ้ะเพราะมันขวดหน่อยนี่หน่อไม้ส้มทำเอง
ปลา
ปีหน้ารอซื้อเด้อจ้าสิเฮ็ดขาย เนาะพ่อ
<laughs> มันจะได้บ่ ก็ก็ว่าเรามา
<laughs> สิหาหน่อไม้มาแต่ไสล่ะเรา
ว่าเราปลูกเพิ่มมีอยู่เด้
น้องไอดินสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับสวยๆ
ครับผม
ก้มหัวด้วยครับ โอเคครับ
เออ มันค้ำอันนี้ค้ำหน้าผากก่อนบ่
<laughs> เดี๋ยวให้ถ้าพ่อไปสับไก่ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
<laughs> พัดลม
แล้วก็จั่งสิมาแกงสู่เบิ่ง
ก็ห้องพัดลมเมื่อกังหันก่อนกัง
อันนี้เป็นตับไก่จ้าพี่น้อง เครื่องในตับไก่ค่ะ อันนี้ไว้ให้เจลิ ไซสิเอาไปต้มแล้วก็ไว้ท่าปิ้งให้น้องมะลิจ้า ตับไก่บ้าน สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะเป็นคนดังจังหน่อย ดังไฟถาพอหน่อย
จะนึ่งข้าวค่ะ เอาหรือแบบนึ่งเตาแก๊สไปแล้ว
อืม อืมเตาแก๊สอันนี้เฮ็ดกับข้าว
โอเคค่ะ แม่เด้ล่ะเป็นผู้แกงสินึ่งท่าพ่อหน่อยอีหยัง
เอากระทาแล้วฟักเนี่ย
โอเค เสร็จแล้วไปเก็บผักอีตู่นะ
อืมยังอยู่เด้
บ่เอาอยากได้สดๆจากต้น
เจ้าฟัก อืมที่สุด
ตอนนี้แม่ปางกำลังชงโอวัลติน <laughs> เติมสต๊อกน้ำปลาแดกก่อนจ้าพี่น้อง ก่อนที่จะไปแกงไก่ ตวงๆนะคะ ผู้ใดอั่นอยากได้ปลาแดกไปไว้อยู่ไว้กินสั่งได้เด้อจ้า ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมตอนนี้มีแต่ปลาสอยตัดหัวเด้อจ้ากระปุกละร้อยห้าบาทจ้า นัวๆตวงๆแบบนี้เลย ได้ทั้งน้ำทั้งตอนเด้อจ้าหนึ่งกระปุก ก่อนเราสิไปแกงเราก็ต้องมาเตรียมหน่อไม้ส้มก่อนจ้าพี่น้อง หน่อไม้ส้มนี่ ถ้าผู้ใดมักแบบว่าเปรี้ยวๆก็เทแต่น้ำมันออกบ่ล้างก็ได้จ้า แต่ว่าแม่ปางจะล้างผ่านหนึ่งน้ำพอ
โอ้กินกินสม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เปรี้ยว
กินส้มบ่ได้ใส่
เอ้ยมื้อนั้นทรายก็กินอยู่จ้ะ
มันจั่งคือแกงหน่อไม้ส้มบ่
เฮ็ดอัดอันขวดน้อยๆประมาณนี้อะดีจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราสิได้กะ
เราคือใส่หลาย
ปริมาณถ้าพ่อบอกว่าให้ใส่สองเพราะว่าไก่เยอะ อย่าขัดคำสั่งนะ เพราะว่าถ้าพ่อเลากินแต่ตอนหน่อไม้ ลูกเขยเลากินตอนไก่ พอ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 
มันทันได้แตกอยู่เนาะ
อีหลีอีหลีแม่ มันสิบ่เปรี้ยว เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักอีตูกันจ้ะ นี่ก็เป็นสวนผักหน่อยของเราอู้ยายมีต้นมะเขือเทศตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันไม่รู้ นี่ปลูกผักอีตูต้องปลูกกิมกับอันนั้นอันนี้จ้ะ มันจั่งสิอยู่ทน
นกยังบ่กินเลย
นกจั่งบ่เห็น มีต้นมะเขือเทศ มีต้นบักเขือจ้ะ มีต้นบักถั่วดิน มีต้นบักหุ่ง มีต้นกล้วย สวนผสม อุ๊ยอันนี้อันอันนั้นบ่แม่ ใบยี่หร่าบ่นี่
แม่นอันมาตัว
อ๋อ นี่ค่ะ ไปผัดใส่เนื้อ เบิ่งเด้อค่ะ แม่ครัว เบิ่งการทุบตะไคร้โลด ชำนาญหรือบ่ชำนาญ
ซ้ำ
อู้
ต้องห่วง
ตบตาท่านผู้ชมมากเลย
มันออกยากพี่น้องเคียงก็ได้ เอาจั่งซี้ล่ะ
ตะไคร้ทุบๆไปจ้ะ แม่ปางกับพ่อน้อยสิเฮ็ดแตกต่างกันเด้อจ้ะ ผู้หนึ่งละเมียดละไมผู้หนึ่งรวดเร็ว นี้ไก่ อันนี้หน่อไม้นะคะ
เอาจองมาให้แหน่ค่ะ
ตำบักพริกแห้งใส่จ้ะ ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ
เฮ็ดหลายมันก็สิออกร้อนเด้อพี่น้อง
แม่คือบ่เอาไก่ลงไปก่อน
โอ้โห
อืม ไก่ที่สับไว้จ้ะ
เจ้าไก่ตัวใหญ่ดีจ้ะ
เหลือ เราก็เลยให้ใส่นี่สอง ใส่พริกลงไป ผู้ใดอยากใส่กระเทียมหอมแดงก็ได้จ้ะ
เรือนเราบ่ค่อยใส่บ่เคยใส่
<laughs> บ่ค่อยใส่ เฮ็ดแบบดิบๆเถื่อนๆ ผงชูรส แล้วก็แกงหน่อไม้ส้มเรือนทรายก็คือยืนยันคำเดิมเด้อจ้ะ บ่ว่าสิแกงใส่หยังก็คือต้องใส่น้ำปลาแดก พี่น้องใส่คือกันบ่จ้ะ มีอันนี้ด้วยนะคะ มีลูกโดด คั่วไปพร้อมกันเลยเถาะแม่มันจั่งหอม มื้อนี้ตากล้องตั้มเลี้ยงลูกจ้ะ วันนี้อยากกินกับข้าวฝีมือแม่
เพราะว่าเราสิบ่ค่อยได้ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง มันเค็ม
แม่นค่ะ
มันเค็มอยู่แล้ว
โอ้ สามจ่อง
มันบ่พอเราก็เติมน้ำปลา
ถ้าแม่ใส่แค่ผงชูรสกับน้ำปลาแดกเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่เกลือ ไป ค้างหม้อ
หม้อนี้มันร้อนไวเด้อพี่น้องบ่ต้องว่าอิหยังดอกหม้อมีหลายอยู่แต่อันนี้มันหม้อในตำนาน
แม่นจ้ะ มันร้อนไวก็เลยมักใส่จ้ะ
แม่นก็ใช้ดีดีพี่น้องเอ้ย หม้อดึกดำบรรพ์แต่สมัยอยู่บ้านจอม
จากนั้นเราก็จะ คั่วได้ที่แล้วจ้า
ที่คั่วอันนี้ด้วย
เทคนิคคือคั่วหน่อไม้ส้มใส่ไปด้วยจ้ะ เทคนิคของยายปางสืบทอดมาต่อรุ่นต่อรุ่น รุ่นซ้ายรุ่นเดียว <laughs> บ่ให้อลังการซื่อๆ <laughs> คั่วคันเฒ่าแม่คั่วนี่หม้อแหมแบบนี้เลยเด้อจ้ะ
หอมเด้อ
อืม
ไปเถอะมาละ
คั่วให้แบบว่า
โอ้ยหอม
เทคนิคการคั่วนี่เพื่อให้กลิ่นหน่อไม้ส้มกับไก่มันหอมนัวเข้ากันจ้ะ ทีนี้ก็จะเติมน้ำแล้วจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่เอาให้ได้ซดเด้ออย่าว่าอุจุอิจิ
อืม
ขอร้อง หลายหลาย
ไปแล้วบ่ลูกเจ้าไปกับแม่แล้วบ่จ๊ะ
ไป
ลูกไอดินน่ะ
แม่น อะ เติมน้ำแล้วก็รอให้ไก่สุกเปื่อยอีกรอบหนึ่ง แม่ใส่อีกน้ำบ่พอจ้ะ
อืม
เสื้อบ่ลามันนี่
ไหนใครคะ
ปลาโดมีเสื้อเกือบย่างเลย
ใครคะ
สู้สู้มาสู้นะลูก
ไหนคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีจ้
เสื้อสวยจังเลยเสื้อสว
ค่ะ
า
ยจังเลย
ต้องมาทางหน้าเพิ่นพี่นี่ด่ะเพิ่นเดินหน้าพี่
เออแล้วไปสิแม่เอาไป
อ่า ไหนคะ ขอดูเสื้อเจ้าหญิงหน่อยค่ะ ไหนเสื้อเจ้าหญิงเลียโอ้ยสวยมากค่ะ
<laughs>
ไหนไหน ชี้ให้แม่ดูหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
อ๋อ
สวัสดีจ้าคุณลุงคุณป้าเลย
เอาเจ้าหญิงสวัสดีจ้าหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เอ้าเจ้าสีเห็นหยัง โอ้เจ้าสีทรงจุบ <laughs> เพิ่งนอนตื่นอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ
อ๋อ
โอ้สวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีอยู่ค่ะ
โอเคค่ะลูก
แต่ว่ายังทรง
นะสู้เบิ่งสตรอเบอรี่บ่ล่ะสตรอเบอรี่หน่อยใหญ่โอ้โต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 โอ้ขาละสิอย่าก้าวไปไกลหลายนั่งท้าเลยเดี๋ยวนี้เออเกี่ยวมัมมัมแล้วบ่นี่เราทำปะเงียบๆแม่เอ็ดดูเออนี่ๆมาแล้วมาแล้วมัมมัมเฮา
โอ้
นี่แล้วเอ้ามัมมัมเนาะบาดนี้
สวัสดีค่ะ
ว่าแม่นผู้สาวเทศบาลไหมครับผม
เว้ยว่าสิไปจ้างเขาอยู่
แต่งตัวดีขนาดเว้ยครับ
โอ้ยแต่งตัวไปซื้ออั่นน้ำปั่น
มัมมัมบัดนี้เฮากลับไปเลยล่ะ
ของใครคะ
กลับปลาทู
อู้หอมไหมคะอดม
หอม
หอมไหมอ๋อหอมเยี่ยมไหม กดไลค์กดแชร์ไหมคะอ่ะกดไลค์กดแชร์ โอเค มาชิมก่อนปลาทูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่าครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อน
ขอบคุณค่าครับ
ขอบคุณค่ะ ใครจะกินหม่ำๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 <laughs> ทั้งเต็มใจทั้งบ่เต็มใจ
อืม กินบาดนี้เฮา
ปลาทูแม่กลองอย่างดีครับ น้องมะลิกินครับ
โอเคไหม กดไลค์กดแชร์ไหมอร่อยไหมอ่า
เออ <laughs>
โอเค โอเคค่ะ
แซ่บมาละ
ไม่มีตอมตา
เจ็ด มันมาตอมดอกโม
เคี้ยวให้ละเอียดค่ะ
ปลาทูแม่กลองนี่แซ่บเนาะชายเนาะ
แม่นค่ะ นัวนัวนัว
หาเอาขาขึ้นไปเพื่อเลยกินข้าวโอ้เออตีตะหมอบตอบขาแน่พอเราขึ้นไปเอ็ดเผย
<laughs>
<laughs> เขาลงลูกเอาลงกินได้ปางแกงไก่เพื่อสุกพี่น้อง
ว้าว
ไม่สมอย่างคักดอกไอ้ตู้ลงไปบาดนี่มันจะเฮาเดียวเด้อพี่น้องแกงไก่เสื้อหน่อไม้ส้มเสื้อไฟอีตู้นี่คักซะเด้หอมเฮาเดียวเสียบเลย
แล้วสอนไม่ได้
นี่พอดีแล้ว ดูใหญ่ โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยขนาดนี้จะเป็นตาแซ่บเอากระดอกแกงไก่เสื้อหน่อไม้ส้ม
ครับ
นี่หอมหอมหอม
ครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อ โอ้โหโทษโทษโทษ โอ้หม้อกับหูมีดี
หมอในตำนาน ก็ต้องพูด
นี่ มันจะมันแกงไก่เสื้อหน่อไม้ส้มนี่
โอ้ย
เนี่ยมากวาดเอาหน่อไม้ส้มเนี่ยยายเสียดาย
หอม ตาแซ่บบ่ครับพี่น้องครับผม
พ่อหน่อยมักน้ำไม่สมเด้
ผมก็ว่าแม่นโอ้ย
ไม่ มันแซ่บก็ได้สด
เบิ่งแหน่ครับ
แกงหน่อไม้ส้มฮ้อนคอว่า
สีสันก็
คุณนิโค
สีสันก็ได้ครับผม
มะลิสดฮ้อนๆน้ำบ่ล้าน
จะน้อยมาแล้ว
กินน้ำบ่ เด้อมาสดน้ำตาน้อย
ขอเก็บของมา
แซ่บๆมาได้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับนี่มากินแกง
เออ โจโก้
ไก่เสิร์ฟหน่อไม้ส้มฮ้อนๆน้ำเดียวเด้อพี่น้องไอ้แซ่บๆน้ำเดียว
ในความหรือยัง เออมาได้จ้า
ขอมองหน่อไม้ส้มกับผักอีตูก่อนเถอะ ตอนนี้มันยังฮ้อนอยู่เอาคำใหญ่มีทันได้
ลูกโดดกับแม่ได้ต่อ โอ้
เสียงจักรยาน
เสียงลูกหลาน
ลูกหลานก็ปั่นจักรยานเล่น
ลูกหลานขี่จักรยานเด้อพี่น้องเด้อ
อืม แซ่บขนาด
ใส่ใจผักเนาะ
ตอนนี้ครับค้นหาหน่อไม้ส้มก่อนเด้อพี่น้อย
กินเสร็จแล้วไปเล่นกับพี่นะคะเดี๋ยวแม่จ๋าพาไปเล่นกับพี่ค่ะกินข้าวให้เสร็จก่อนนะคะ
พอหน่อยมักหน่อไม้ส้ม
สดคำใหญ่มีทันได้แล้วมันฮ้อน
เป่าเด้อ
น้องลีเคี้ยวลูกน้องลีเคี้ยวข้าวลูก
อืม
ลูกโดดดองบ่เผ็ดดอก
อืม
อ๋อ แจ่วแมงดาครับ
รุ่นเราไปเก็บเองเด้อพ่อรุ่น
แจ่วแมงดาพี่น้อง
พี่เหรอคะ เราเดินปั่นจักรยาน
มันบ่เผ็ดมันอ่อน
อืม สุดยอดพี่น้องแซ่บ
เป็นจังไดสมบ่ ใช้บอกแล้วมันบอกว่าบ่ต้องล้าง
เอาก็หาดอยู่
อืม
น้องลิก็อร่อยค่ะ
ก็เผ็ดแล้วมันต้องเสิร์ฟน้ำไว้
ให้น้ำดูดออกบ่
ไอดินกินข้าวนะครับ
โอ้ย คือแต่ตอนไก่ใหญ่
ไก่เก็บไว้ให้ลูกเคย
กินอยู่บ่ก็ได้
เคยมาไก่ พอเฒ่ามักน้ำไม่สมเคี่ยวไว้ให้เรา
เป็นแต่อย่างหัวเด้
แซ่บได้ อันนี้มันเป็นหน่อไม้เพื่อเฮากว่านี้หน่อไม้เกษตรให้หน่อไม้เพิ่น
อันนี้บ่หน่อไม้เกษตรอะนะ
เออ เดี๋ยวต้องเอามาปลูกอีกสักกอสองกอ
เออหลายแล้ว
ไอ้อย่าฟ้าว่าว่าหลายใหญ่
สิอันนั้นเด้
โอ้หน้าโคกน่ะ
ปีหน้าสิเฮ็ดขายยัง
อืม
โคกน้ำก็บ่ทัน
ลูกสาวมันอ่านขายอยู่
ได้จักสิเฮ็ดปลูกก็ได้ขายอยู่เดะล่ะ
ปุกละสิบบาทบ่ครับชาย
มาแล้วเคยเฮ็ดปลูกละร้อย
เอาปรุงง่ายบ่
อืม
โอ้ มันราคาสูงปานนั้นบ่ครับ ปุกละร้อยน่ะ
ปลูกปลาแดกเราล่ะ
อ๋อ
<laughs>
เขาเจ้าซื้อกินอยู่เพราะเขาเจ้าบ่มี
พ่อน้อยว่าเมนูแกงหน่อไม้ส้มนี่มักรอง
เมนูโปรด
ๆ จากลาบงัวครับผม
เอาจะน้อยหนูก็อร่อยค่ะ
ตอนไก่ก็ได้พี่น้องบัด
อื
อืมดูตาน้อยดู
ม หนูน้อยอร่อยไหมคะ
อื ม แซ่บอีลาแซ่บ
คันได้กินแล้วตาซ้ำผังวังโอ
นี่แหละสิเขาพา
อืม
้ย
เขาน้ำได้แล
อืม้
ว
สดน้ำตาปะ
พี่นายกินน่องงัว
ซดๆนะ
โอ้อย่าสดน้ำตา
น่ะ
ซดเหมือนตาเหรอมันเผ็ดนะของตามันเผ็ด
อืมเฮ้ยหน่อไม้มันอยู่ทางนี้เนาะ
เมนูแบบนี้นี่มี มีอยู่ตามร้านอาหารบ่ครับชาย
นี่จ้ะแต่ว่าก็หายาก
อืม ส่วนมากเขาเจ้าแกงใส่กะทิเนาะจ้ะ
ห่วยแม่นบ่ใหญ่
อืม ส่วนมาก
แม่น
แกงเสื้อกะทิก็ได้บ่
เพิ่นก็สิเอาไปผัดไปอิหยังจั่งซี้แหมเป็นแกงไก่
มันเข้ากันอยู่บ่ครับ
เข้า
แกง
หน่อไม้
อยู่นะ
ใส่กะทิ
ดองแกงกะทิ
อืม
โอ้ตูโดดพอรุ่นก็ได้การอยู่จวดดี
อืม
กินกับส้มเด้อเฒ่า
แม่ตู้เก็บ อ้าว
ดกดกบักพริกเลา
พ่อเสียงดังนะคะลูก
สามสี่ต้น
น้องลิชิวๆ
แต่เก่าเลามาเอาแต่นำเราเลาว่า ทีนี้เราเอานำเลา
น้องลิชิวๆค่ะลูก เดี๋ยวแม่พาไปปั่นจักรยานกับพี่ชาย
ตอนนี้จำได้แต่น้ำมันร้อน
พ่อแม่เรากินบ่เป็นตาแซ่บแท้เด้ บ่ได้ลงคอลงหยังดอก
แซ่บ มันร้อน
ซดน้ำโกกเข้าไปนี่
เฮ้ยไผสิโกคือพ่อ
อันนี้ยัง
หนึ่งก็แอะๆๆๆ
ความจำก็ดีบ่เคยลืมอิหยังเห็นบ่น่ะ
มันขึ้นสมอง
เออสมอง
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมา
อานั่น
เสียงก็ดี
ตลอดครับ
นั่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ
น้องมะลิ น้องมะลิกดไลค์กดแชร์ให้ป้าป้านานา
มื้อนี้แกง ไก่เสื้อหน่อไม้ส้มโอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย
ของโปรดพ่อน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อน้อย
ขอบคุณค่ะมะลิขอบคุณ
มาเด้อ
มา
ค่ะลูก
มาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ
บ๊ายบายด้วยค่ะ
้ย บ๊ายบายด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายแม่ลูก
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายนะค่ะ
สน บางนี้กินข้าวจนสิหมดกล่อง พี่น้องปองปายเอ้ย